โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่ในแมปที่เราจะต้อง เอาชีวิตรอดนะครับแน่นอนกำแพงมันจะไล่หลังเรามา เรามีหน้าที่ต้องหนีให้รอดเอาตัวให้รอดนี่ มนุษย์หัวร้อนมาแล้วโอ้โหแต่ทำไมต้องเดินท่านั้นด้วย ตอนนี้เรามีตังค์อยู่265นะครับ เอาละครับงานเข้า เจ้ากำแพงมาแล้ว เบยโอ้โหน่าโกรธมาเชียว ใจเย็นสาว นี่ ไปไปมามาอย่างนี้แหละ เฝ้ากันอยู่ตรงนี้แหละอ่ะไม่ต้องไปไหนละ อ่ะไปแล้วไปเลยดีกว่า ตอนไป โอเค นี่พอหัวร้อนแล้ววิ่งเร็วขึ้นครับตอนนี้ ไปเรื่อยๆไม่รีบ เดี๋ยวงานจะเข้า เราจะกล่อยโอเค ได้ตังค์อีกแล้ว เดี๋ยวนะอะไรอะ เสียงอะไร ไปได้ไหม ปืดหัวหมุนหัวหมุนอ๋อ หัวหมุนครับผม บุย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  โอเคใครอยากเล่นตามนะครับเดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้ข้างใต้คลิปคอมเมนต์มาคุยกันได้ แล้วก็ฝากไลค์ Subscribe แชร์ให้ด้วยสำหรับ YouTube Awake แล้วก็ Facebook Page Awake Game นะครับ ตามมารยาทเหมือนเดิมตอนนี้กำลังหมุนอยู่ หัวร้อนด้วยสวัสดีครับไปไหนแล้วเนี่ย จะอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้ากำแพงมาแล้ว โอเคไปต่อโอ้ย ใครจะสู้หัวร้อนได้หัวร้อนมาแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มีเศษใครก็ไม่รู้ตัวแตกนะครับ หลบนี่ก่อน หลบนี่เอาตังค์ฟึบ โอเคอุ้ยน่าใจดีไม่ได้แล้วน่าใจดี ไม่น่าจะโอเคน่าใจดีไม่น่าจะโอเค ไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจเลยเดี๋ยว ดูทรงไม่น่าจะไว้วางใจได้ เดี๋ยวก่อนใจเย็นสาว หัวร้อนไปก่อนนี่ไงกำแพงมาแล้วเห็นไหม กำแพงเมืองจีนไปก่อนเลยครับตอนนี้ลุยต่อ ไอ้ยะ ไปไหนได้บ้างเนี่ย ดีนะที่ซื้อไอเทมไฟมานะครับ โอเค ล่วงไปก่อน หลบเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว หน้างัว เอาอีกแล้วไงปึ๊บไปเลยครับตอนนี้จังหวะนี้แหละ <laughs> ตรงนี้มีอะไรโอเคลงไปฟึบ นี่เรียบร้อยผ่านจนได้นะทุกคน มาดูซิมีอะไรบ้างมี3ประตูอยู่ข้างหน้า Impossible Obby Impossible Wall แล้วก็มี Start โอเค ตรงนี้มีอะไรเขียนว่าฟรี ฟรีฟรีและฟรีโอเคอย่างนี้เราเอานี่ดีกว่าจรวด Rocket จัดไป ไปดูที่สตาร์ทดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างปุ๊บ อยู่ไหนเนี่ย นี่คืออะไร ไม่รู้เลยอ่ะอ้าวมาอยู่ที่เดิมนะครับทุกคน แต่ว่าเรามีจรวดครับตอนนี้ แล้วยังไงต่อจรวดทำอะไรได้บ้าง เฮ้ยจรวดอยู่นี่ ทำไมกำแพงมันมาบ่อยจังตอนนี้ อ๋อเราต้องกลับมาที่เดิมเหรอ โอเค กำแพงโกรธมากสวัสดีครับสวัสดีกำแพงโกรธ สวัสดีกำแพงโกรธไอ้ยา กลับมาไปซะ ไปแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวทำไม rocket ไม่ไหน rocket หมุนไปไหนเดียว โอ้ย ตาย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 เอาไหมโอ้ยโอ้ย บังคับมั่วซั่วขึ้นไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน ความโอ้ยระเบิดโอ้อะไรเนี่ย ไปใหม่ rocket ไปเลย ได้ปะเนี่ย ไปแล้วครับ rocket ฟึบไปไหนเดี๋ยวไปไหนก่อน โอ้ยมัวแล้ว งานงอก โอ้ไปนี่เหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ยบังคับไม่อยู่ไปโน่นไปโน่น เข้าได้ไหม ไปโน่น อะไรเนี่ย ทำไมจรวดมันถึงดื้อดึงงี้โอเคระเบิดอ๋อโอเคเราต้องอย่างนี้ ปึ๊บ ยังหัวร้อนอยู่ เราสามารถใช้จรวดให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้อง ใช้ตอนที่แบบทางโล่งนิดนึงเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับอ่ะ มันต้องอย่างนี้สิฟึบ เก็บอะไรได้อีก มาละ โอเคกำแพงไปแล้ว ฟึบ ฟึบไหนสิไปนู่นละ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นไปไหนอะ ใจเย็นเย็นวึบมาแล้วโอเค ไปแล้วจรวด ปึ๊บไปแล้วไปเลยโอ้โหจรวดพุ่งไปฟิว สุดยอดไปเลย ระเบิดตึม ระเบิดตัวแตกเรียบร้อยครับ โอเค ตอนนี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนหลบตรงนี้ก่อนได้ไหม มา โอเคหัวร้อนอยู่นะครับ ฟึบเอาจรวดเก็บไปก่อน แต่ความหมุนยังหลงเหลือ โอเค โอเคกลับเป็นคนธรรมดาก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> มาละ กำแพงมาแล้ว วุบไปแล้วครับตอนนี้ ไปเพิ่มพลังหัวร้อน อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วเป็นยังไง ตรงนี้ต้องลงเหรอฟึบ ก็ลงมาที่เดิม ไม่มีอะไร เดี๋ยวนะแล้ว Impossible Wall นี่คืออะไรไหนดูสิ เข้าไปเลยเด็กๆคืออะไร เอ๊ะ งานงอกอะไรเนี่ย มันกำแพงอะไรเปล่า โอเค เดี๋ยวนะเราต้องลงนี้หรือเปล่าอ๋อโอ้ โอ้โอ้ตอนนี้นะครับ เฮ้ยจิเป๋งโดดลงไปฟึบ ตัวแตกครับทุกคน เป็นด่านที่เล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยอ่ะ แล้วนี่คืออะไร เดี๋ยวลองให้หมดทุกวอลแล้วกัน นี่คืออะไรครับ มันคืออะไร ต้องปีนใช่ไหม ลงไปข้างล่างอ้าวตายเลย อ่ะขออีกทีมันคืออะไรงง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เอ้ยตรงนี้ปีนขึ้นไปได้หรือเปล่า ดูเหมือนจะปีนขึ้นไปได้ นี่ไงปีนขึ้นไปได้จริงๆด้วย ฝืบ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  อ้าวเอ้ย อะไรเนี่ย สวัสดีเบคอน นั่นไง เขารอจังหวะอยู่ใช่ไหมเนี่ย แล้วยังไงต่อ จังหวะต้องดีใช่ไหมรหัสคืออะไรอ่ะ รหัสคืออะไรอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ได้เลยเคลียร์ไหมไม่เคลียร์อีก งานงอกกำแพงมาตัวแตกเหมือนเดิม อะไรครับเนี่ย งานยากสละ ไม่รู้จะไปไหนต่อเลยครับทุกคน อ่ะ ใครที่รู้ก็เม้นมาบอกกันทีแล้วกันว่ามันจะต้องไปประตูไหนกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ